สันไม่มีเนื้อน้อยถ่ายรูปไม่มั่นใจ สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์นะคะ มาเสริมจมูกค่ะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องที่แบบไม่มีดั้งแล้วก็เวลาถ่ายรูปหน้าดูไม่มีมิติค่ะ ไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะ เวลาถ่ายรูปหมู่อะไรอย่างนี้ เลือกไว้ค่ะ เป็นพรีเมียมค่ะ อยากได้ทรงบาร์บี้อะค่ะ อยากได้แบบหวานละมุนนะคะ เห็นในเพจ Facebook อย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นมาแล้วก็ไปดูรีวิวก็รีวิวเยอะค่ะ ตื่นเต้นค่ะ ครั้งแรกเลย สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดไหม 14 วันค่ะ สวย <laughs> หน้าดูเปลี่ยนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันรู้สึกว่ามันเข้ากับโครงหน้าด้วยอะเป็นทรงแบบหวานละมุนนะคะ มันเป็นทรงสโลปปลายพุ่งอะค่ะ ธรรมชาติอะค่ะ แล้วก็แบบละมุนอะไรเงี้ย ก็ถ้าเสริมมันก็จะทำให้ตัวเองดูมั่นใจขึ้นเยอะค่ะ หันไปมุมไหนก็สวย <laughs> สวยทุกองศาที่วชิราคลินิกค่ะ